สำหรับช่วงคนไฮเทคในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรม ความทันสมัยของเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดเก็บข้าวหอมมะลิใหม่ของไทย ไว้ในอุณหภูมิความเย็น สิบห้า องศาค่ะ เพื่อที่จะคงคุณภาพให้ข้าวมีความนุ่มหอมและเหนียวตลอดปี ก่อนที่จะบรรจุลงไปในถุง Metalize เพื่อที่จะช่วยคงคุณภาพและความสดใหม่ ก่อนจะส่งถึงมือผู้บริโภค ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
นายธรรมวิทย์ ศรีเกริกกริช รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสด้านการผลิตและวิศวกรรม บริษัทข้าว ซี พี จำกัด โรงงานข้าวตราฉัตรกล่าวว่า บริษัทร่วมกับเกษตรกรสมาชิก ภายใต้โครงการพัฒนาระบบการปลูกข้าวเพื่อความยั่งยืน ส่งเสริมให้ความรู้การปลูกข้าวหอมมะลิอย่างถูกวิธี โดยใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์สูง ผ่านการรับรองมาตรฐานระบบ จี เอ พี ของกรมการข้าว จัดส่งทีมพัฒนาวัตถุดิบต้นน้ำลงพื้นที่ คอยให้คำปรึกษาตลอดทุกๆกระบวนการผลิต และรับซื้อผลผลิตคืนจากเกษตรกรสมาชิกในราคานำตลาด เพื่อช่วยให้เกษตรกรสมาชิกมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงสร้างความยั่งยืนในระบบการเกษตรกรรมของไทย ภายใต้มาตรฐานควบคุมคุณภาพสินค้าของโรงงานข้าวตราฉัตร ทุกแบรนด์ผ่านกระบวนการตรวจสอบคุณภาพอย่างพิถีพิถัน โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรที่คงคุณภาพความสดใหม่ นุ่ม เหนียว เสมือนข้าวเพิ่งเก็บเกี่ยวมาใหม่ๆ เนื่องจากนำเทคโนโลยีการจัดเก็บข้าวสารในห้องเย็น ควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส เพื่อล็อกอายุข้าวให้สดใหม่ นับว่าเป็นครั้งแรกของข้าวตราฉัตรที่นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ อีกทั้งยังมีกระบวนการตรวจสอบคุณภาพที่วิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพข้าวโดยเฉพาะ เป็นการตรวจสอบความสดของข้าวด้วยสารละลาย indicator หรือสูตรน้ำยาวัดความสดของข้าว ซึ่งน้ำยาจะมีสีเขียวเข้ม เมื่อทำปฏิกิริยากับข้าวสารที่มีความสด เหมือนข้าวเพิ่งขัดสีมาใหม่ๆ และการวัดความเหนียวนุ่มของข้าวด้วยเครื่อง อาร์ วี เอ Rapid Viscosity Analyzer ทำให้ทราบความเหนียวนุ่มของข้าวออกมาเป็นค่าตัวเลขที่มีความแม่นยำ อีกทั้งยังมีการวัดกลิ่นหอมของข้าว เพื่อให้เข้าถึงความต้องการของผู้บริโภค ทำให้ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรมีความแตกต่าง โดยข้าวตราฉัตรมีการนำกลยุทธ์ที่สวนกระแสตลาด เปิดตัวข้าว สิบห้า องศา ชูจุดเด่นเรื่องการใช้เทคโนโลยีการจัดเก็บข้าวหอมมะลิใหม่ที่ความเย็น สิบห้า องศา ทำให้มีความหอม นุ่ม เหนียวตลอดปี ก่อนจะนำมาบรรจุถุงเมทัลไลซ์ช่วยรักษาคุณภาพและความสดใหม่จนถึงมือผู้บริโภค ที่สำคัญสามารถหาซื้อผ่านช่องทางห้างสรรพสินค้า Lotus Makro เซเว่น อีเลฟเว่น ห้างชั้นนำ ห้างท้องถิ่น และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ นายปุณธริก ตาติยไพบูลย์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทข้าว ซี พี จำกัด โรงงานข้าวตราฉัตรกล่าวว่า ตราฉัตรตั้งเป้ายอดขายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จำนวน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ตันข้าวสาร หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เติบโตร้อยละ ห้าสิบ เป็นจำนวน สามหมื่นหกพัน ตันข้าวสาร หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท การนำเอาเทคโนโลยีความเย็น สิบห้า องศาเซลเซียส มาเป็นจุดขายของสินค้าเพื่อส่งตรงความสดใหม่ของข้าวไปถึงมือผู้บริโภค ทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรที่มีความหอม นุ่ม เหนียว สามารถซื้อทานได้ตลอดทั้งปี เพียงแค่เปิดถุงข้าวสาร ความหอมก็ทะลุแมส เมื่อหุงเป็นข้าวสุก ไม่ว่าจะรับประทานตอนไหนก็ยังคงนุ่ม เหนียวเหมือนข้าวต้นฤดู ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรได้รับความชื่นชอบจากผู้บริโภคทั่วประเทศ จนมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มข้าวหอมมะลิใหม่
การที่จะทำให้ข้าวหอมมะลิของเราเนี่ย มี มีสิ่งที่เป็นคุณค่านะครับได้มากที่สุดนั่นคือต้องมีความนุ่มความเหนียวความหอมซึ่งเริ่มต้นตั้งตั้งแต่การเก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ถูกต้องนะครับผ่านกระบวนการอบลดความชื้นของกลุ่มโรงสีเราซึ่งปัจจุบันนี้เรามีทั้งหมดสามโรงงานนะฮะอยู่ที่สุพรรณบุรีบุรีรัมย์แล้วก็กำแพงเพชรนะครับนำมาอบลดความชื้นแบบที่ไม่รีบจนเกินไปนะครับเพื่อที่จะคงสารความหอมให้อยู่ในเมล็ดข้าวเปลือกนะครับแล้วก็นำมาผ่านการขัดสีแบบทะนุถนอมนะครับ จะทำให้เรื่องของ ความยาวเมล็ดนะครับความใสของเมล็ดแล้วก็ความหอมของเมล็ดยังคงอยู่เรามีระบบควบคุมในอาคารแห่งนี้ที่เป็นห้องเย็นเนี่ยให้ความชื้นสัมผัสไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดก็ เป็นสูตรเป็นหลักเป็นวิธีการจัดการเป็นเทคโนโลยีที่เอามาผสมผสานทำให้คุณภาพข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรของเรามีความสดใหม่นะฮะนุ่มเหนียวตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นกลุ่มผู้บริโภคส่วนใหญ่ในอนาคตที่ทานข้าวหอมนะครับมะลิใหม่มากขึ้นนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเทคโนโลยีอันทันสมัยที่ข้าวตราฉัตรนำมาใช้จัดเก็บข้าวหอมมะลิที่ความเย็น สิบห้า องศา ภายใต้โครงการพัฒนาระบบการปลูกข้าวเพื่อความยั่งยืน ได้รับการรับรองตามมาตรฐานระบบ จี เอ พี กรมการข้าว ภายใต้มาตรฐานในการควบคุมคุณภาพจากโรงงานและมีการตรวจสอบก่อนจะส่งถึงมือของผู้บริโภค เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารที่ดีและมีคุณภาพนั่นเองค่ะ